ตำนานแห่งพรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เป็นสโมสรฟุตบอลที่มีชื่อเสียงที่สุดทีมหนึ่งของอังกฤษและของโลก แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด และเติบโตจนกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของพรีเมียร์ลีก รากฐานของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ภายใต้ชื่อ Newton Heath แอล วาย อาร์ Football Club ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง สโมสรประสบปัญหาทางการเงิน และถูกเปลี่ยนชื่อเป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ทีมก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ช่วงแรกของสโมสรเต็มไปด้วยอุปสรรค แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินและการตกชั้น อย่างไรก็ตาม สโมสรได้พยายามต่อสู้ต่อความยากลำบากนั้น และในที่สุดก็สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด และ เอฟ เอ คัพครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า